โอ้มีใส่ตูดให้ดูด้วย โอ้ใส่ตูดให้ดูด้วย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ทรายมีสอนหนังสือค่ะ ถ้าใครยังไม่รู้จักทรายนะคะทรายมีสอนหนังสือสอนพิเศษศิลปะนะคะ เดี๋ยววันนี้ทรายจะเดินทางไปสอน เพราะฉะนั้นทรายจะโชว์ภาพบรรยากาศของเด็กๆนักเรียนในห้องเรียนทรายนะคะ ว่าเรียนกันยังไงบ้าง สนุกสนานแค่ไหนนะคะ โอเค เดี๋ยวทรายออกจากบ้านก่อนค่ะ ไปกันเลยค่ะ ก่อนที่ทรายจะเข้าโรงเรียนไปสอนนะคะทรายจะต้องแวะซื้อของซื้อกับข้าวที่ตลาดนะคะ เพราะว่ากลับมาหลังจากสอนแล้วเนี่ยก็มืดแล้ว แล้วก็ตลาดก็วายแล้วก็จะไม่มีอะไรให้กินแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทรายจะแวะไปตลาดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงเรียนค่ะ ฮึบ ได้แล้วเรียบร้อย วันนี้มาพร้อมกันเลย แม่สวัสดีค่ะ ไปหาลองกองไหมลูก โอ้มีใส่ตูดให้ดูด้วย โอ้ใส่ตูดให้ดูด้วย โอ้ดูดิใส่ตูดให้ดูด้วยนะได้ได้ได้ ไปหากันบ๊ายบาย เฮ้ย อันนี้เนี่ยจะสอน แงวคร่าวๆ แล้วบ้านใครมีแงวของตัวเองหรือมีสัตว์เลี้ยงอย่างอื่นก็จะทำของตัวเองได้นะคะแจก เริ่มเลยจิ้มนี้นะ เราจะเห็นว่าตาข้างล่างของน้องแมวเนี่ยที่เป็นรูปกลมๆเนี่ย ตาข้างล่างมันจะขาว นิดนึงเห็นไหมเพราะมันสะท้อนจากโต๊ะ เราก็จิ้มสีเนี่ย ไล่มาจากข้างบนก่อน จำได้ไหมเวลาเราลงสีน้ำเราจิ้มไล่ข้างบนใช่ไหมคะ พอเสร็จแล้วเราอยากให้อ่อนลงเราจิ้มน้ำเปล่า แล้วก็จิ้ม นะโม
อะไร เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเอาไปโชว์กล้องหน่อยเลยลูกโชว์กล้องหน่อยเสร็จแล้วครับบอกเสร็จแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเอาอุ้ยโดนตัว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้นะคะทำแมวกันสนุกสนานเฮฮานะโมเต้นหน่อยแล้วลูกไปเต้นมาก็อุ้ย โอเค วันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายก่อนนะบ๊ายบาย